เดี๋ยวนะ มันมีแพ็คอะไรบ้างนะ มีแพ็ค Epic Fest เอ่อ Best of the Best ใช่ไหม แล้วก็มี Epic อะไรอีกเพียบเลยนะฮะ วันนี้มีแพ็คใหม่มานะครับ Neo Best of the Best นะฮะ มีตัวใหม่มาด้วย วาคิรีตัวเล็กนะฮะ วาคิรี Dark นะครับ ไม่เคยเห็นตัวนี้แต่น่าจะเคยมีมาก่อนแล้วใช่ไหม น่ารักมากตัวนี้ นี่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 เป็น uber rare ที่ immune ต่อ wave attack นะครับ ก็คล้ายๆกับโนบินะฮะ โนบิก็ immune เหมือนกัน แต่ว่าได้ความน่ารักตัวเล็ก เดี๋ยวค่อยเปิดแล้วกันนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันมันเหลือกี่วัน มันเหลืออีกวันเดียว แล้วก็มีไดนาไมต์นะฮะ ชุดไดนาไมต์อันนี้มาบ่อย เคยเห็นอยู่ จริงๆ รอลดราคาอันนี้ดีกว่าใช่ไหม ช่วงเวลามันจะหมดแพ็คเนี่ยจะลดราคาประจำเลย ในแพ็คก็มีตัวดีๆอยู่นะฮะ ค่อยมาเปิดก็ได้ แต่อันนี้ก็น่าเปิดอ่ะไว้ก่อนผมอกหักกับแพ็คพวกนี้มาเยอะแล้ว วันนี้นะฮะเราจะมาเคลียร์ด่านที่ค้างอยู่นะครับ ด่านมีชื่อว่า Dead on Debut นะฮะ หรือว่าเจ้าดาบูนะครับ เจ้าตัวซอมบี้ตัวยักษ์นะฮะ นี่ตัวแรกเลยนะครับ มีซอมบี้ มี Angel นะฮะในด่านนี้ ไม่มีตัวเล็กให้ฟาร์มเงิน นี่คือทีมที่จัดเตรียมเอาไว้นะครับ ถ้าเกิดมันไม่ work เดี๋ยวค่อยเปลี่ยน ตัวแรกแน่นอนฮะลาเมงสู้กับ Angel นะครับ แล้วก็ตัวนี้ชิกองนะครับ ชิกอง Cat สู้กับซอมบี้นะฮะ อันนี้ก็สู้กับซอมบี้ ไททันร่างเครสเนี่ยเอามาเป็นตัวทำ damage นะครับเพราะว่าราคาถูก ส่วน Uber เนี่ยจริงๆเอามาเผื่อไว้นะฮะ เรามีฮายาบุสะอยู่ผม อีโวแล้วนะครับ พอ อีโวปุ๊บจะได้เป็น skill ในการ slow ซอมบี้ แล้วก็มี skill zombie killer ด้วยนะฮะ ผมเอามาคู่กับนินจาเพราะว่าจะได้ combo นะครับ จะเป็น combo ที่ทำให้ unit speed up นะครับ แมวของเราเคลื่อนที่เร็วขึ้น ดูนะ ดูนะ โจมตีทีหนึ่งอือหือสามตัวสี่ตัวที่เดินไป โอเค ส่งไปเรื่อยๆ มาแล้วแองเจิล เน้นลาเมงไป เน้นลาเมงไปยิงไปก่อน ลาเมงไป ไททันไปสักตัวหนึ่งไปช่วยหน่อย เดินไปให้ถึงแล้วกัน นี่คือ speed up แล้วใช่ไหมเนี่ย มันเร็วขึ้นหรือเปล่า โอเค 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 เริ่มเริ่มเดินมาแล้ว ให้มาใกล้บ้านไม่ได้นะฮะ ใกล้บ้านลำบากเลย ไปไปไป ไป แคนแคนไปหน่อย อ่าแม่บ้านมาช่วยหน่อย เริ่มจะไม่ไหวแล้ว อ่ะปาฮามุดมา จัดการหน่อยฮิปโปสองตัว ไปที่เหลือช่วยหน่อย เดี๋ยวเราต่อยอีกทีนึง อืม คองมาพอดี มันจะถึงบ้านแล้วเนี่ยฮายาบุสะไป อือหือต่อยเป็น wave เอ้ยฮายาบุสะคิงคองตัวเดียว จัดการหน่อย อือมันตีบ้านมาแล้วเนี่ย โอ้โห แคนแคนไปไททันไปอีกตัวหนึ่ง ชุดแรกผ่านไปยังไม่หมดยังมีอีก มาแล้วฮะชุดที่สอง ฮิปโปคิงคอง อ่ะตัวสู้ซอมบี้ไม่ต้องมา ลาเมงมาก่อน ลาเมงมาก่อนแคนแคนกับลาเมง ลาเมงมา ยิงไป โอเคคิงคองไปแล้วไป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 ไททัน แคนแคนไป โอ้โหโดนบ้านแล้วทีหนึ่ง เอ้ย โดน slow ด้วย อืม มันโดน slow อ่ะ โอ้โห โอ้โหโอ้โห เรียบร้อย หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ มันไม่เห็นจะทำงานเลยเอฟเฟกต์ เอฟเฟกต์ไม่เห็นจะทำงานเลยอ่ะ อ๋อช่องข้างบน โอ้ ต้องวางช่องข้างบน นี่ไง speed up โอเค เดินเร็วขึ้นใช่ไหม เอาละ นี่คือ speed up แล้วนะ มา ลุย เริ่มมาตรงนี้แล้วฮะ เฮ้ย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  Angel สี่ห้าตัวไททันไป เออเออโอเคโอเค Angel ไปหมดแล้ว เหลือแต่ซอมบี้ตี wave ไปฮะ ไปพิซซ่าไป ไททันบินแล้วรอเงินแป๊บหนึ่งไททัน รอเงินแป๊บหนึ่ง พันเก้า อืม โอ้โหไททันไททันไททันมาเร็ว เป็นชุดเลยอ่ะโจมตีทีนึง โอ้ย <laughs> ผมลองมาเปลี่ยนใช้อันนี้ดู Research Power Up นะครับแมวของเราจะผลิตได้เร็วขึ้น อ่ะ Research Power Up นะครับแต่ไม่ได้ใช้นะสองตัวนี้ เอามาไว้เฉย ไป สร้างแมวได้เร็วขึ้น อืม เฮ้ยมันผลิตได้เร็วขึ้นมากเลย เฮ้ยมันช่วยได้เยอะเลยนะ ผลิตได้เร็วขึ้นมากเลยฮะ โอเคยิงไป เออไททันบินแล้ว ตัวที่สองกำลังไป อืม wave ไปอีกสัก wave หนึ่งก็ไม่ได้ บินแล้วไททันมา บามุดยังไม่ต้อง เก็บไว้ก่อน ไปบ้านมาแคนแคนมา เงินมันจะหมดแล้วสักตัวหนึ่งได้ไหม จัดการสักตัวหนึ่ง ยิงไปก่อน อืมไททันมา โอเค โอ้ยไททัน ฮิปโปกัดไม่กี่ทีก็บินแล้วอะ อย่าให้บ้านพังนะ รักษาบ้านไว้ โอ้โห อืม เหลือแต่แมวน้ำ เหลือแต่แมวน้ำแมวน้ำบินไปแล้ว แต่น่าจะตื่นขึ้นมาได้อีก แต่มันจะโดนบ้านแล้วเนี่ยตอนนี้ผลักไป เบอร์เกอร์มาช่วยหน่อยไททันมา ฟื้นขึ้นมาแล้วฮะ สองตัว อือหือ เหลือสี่พันบ้าน โอ้โหยังมี Angel อีกเหรอ What เฮ้ยทำไมมันยังมี <laughs> โอ้ย มันเยอะจังเลยอ่ะหกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ออกมาให้หมดออกมาให้หมดใบบามุดอือ ต่อยให้หมดต่อยต่อยก่อนที่จะบินต่อยก่อนที่จะบิน โอ้โห โอ้ มันยังไม่หมดฮะมันยังมีอีก มี Angel อีกรอบหนึ่ง เนี่ยมาแล้ว อ๋อบินไปเป็นกลุ่มเลย โอ้โห จะสู้ยังไงเนี่ย เออบินไปแต่ท่านมา โอ้โห สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ อ่ะผมติดดับูไว้ก่อนแล้วกันนะฮะเรามาที่ด่านนี้ก่อน X Maniac นะครับปลดล็อกร่าง True Form ของเจ้า Craze X นะฮะ จัดทีมใหม่ก่อน ศัตรูในด่านนี้จะเป็นเลส อ่าตัวสู้เลสของเรา นี่ตัวสู้เลส จัดทีมใหม่เลย มา นี่ก็ตัวสู้เลส แคนแคนได้แคนแคนมา นี่ก็สู้เลส แอปเปิลแน่นอน อ่าเวลแคทมา โคนอสแน่นอน แมวตาฟ้า แมวน้ำใกล้เข้ามาแล้ว ไอแคทมา เวลแคทมาโอเคครับ stop red ก่อน หยุดสีแดงก่อน ไอแคทมาอีกตัวหนึ่ง อูเบอร์ยังไม่ต้องมามั้ง จัดการพวกนี้ก่อน ให้หน้าคนไปก่อน อืมโอ้ยมาอีกตัวหนึ่ง ยิงไป โอเคบินไปแล้วมาโคนอส มันใกล้บ้านแล้วนะตอนนี้ มันใกล้มากเลยอืมโดนแถวหน้าไปหมด โคนอสอย่าเข้าไปในระยะนะโคนอส โอเคโอเค จัดการพวกนี้ก่อน พวกลูกน้อง เจ้าเคลสแอคก็ยังอยู่นะฮะ น่าจะทนมาก ยิงไปหน่อย อืม ไปหน้าคนบินไปแล้ว โอ้เคลสแอคตีเรื่อยๆเลยอ่ะ ตีไม่หยุด เดินมาก็ตีครับเดินมาก็ตีครับ เบรกหน่อยได้ไหม เคลสแอค แล้วโอ้โหบันบันมาอีก มีครบทุกอย่างที่ต้องการ มีทั้งเคลสแอคมีทั้งบันบัน มีทั้งตัวนั้นอีก ที่นั่งเก้าอี้ โคนอสอย่าเพิ่งไปนะโคนอสมาไออืมยิงไปก่อน ไอแคทมาก่อน บันบันนี่ตัวปัญหาละตอนนี้ รีบจัดการบันบันก่อน knock back ไปเจ้าเคลสแอค บันบันยังไม่บิน บันบันต่อยมารัวๆอืมไอแคทไป ไอแคทหยุดบันบันได้ไหมเหมือนจะหยุดไม่ได้โอ้โหหน้าคนมาอีกหนึ่ง มีเท่าไหร่พี่มาหมดเลย โอเค โคนอสยัง cooldown อยู่ แมวตาฟ้าช่วยหน่อย บันบันยังไม่บิน อ่ะโคนอสมาอีกตัวหนึ่ง เอ้ยยิงไป โอเค อ่ะไปแล้วบันบัน ยังมีแมวน้ำอีก <laughs> หยุดตีได้แล้วเคลสแอค แกตีถี่มากเลย เหมือนแกเก็บกดอ่ะ อืม อ่าฮะ ไปไปไป เออหน้าคนอีกตัวหนึ่งโอ้โหทำไมลูกน้องเยอะจัง ให้ตัวนั่งเก้าอี้บินก่อนที่เหลือจะง่ายขึ้น แต่ปัญหาคือเราโจมตีเขาไม่โดนฮะเราอยู่นอกวง เข้าไปใกล้ก็ไม่ได้ด้วย อืมหน้าคนบินหรือยังบินแล้ว โอเคเคลสแอคยังอยู่ ขยับเข้าไปหน่อย แต่อย่าให้เขาตีเรานะ ไอแคทช่วย stop ก่อนโอเคเอ้ยบินไปแล้ว ที่เหลือก็ easy แล้ว ที่เหลือก็ง่ายขึ้นอืม เหลือแต่เคลสแอค ที่ยังตีไม่หยุดไม่เหนื่อยบ้างเหรอ อ่ะยังไม่บิน ทีนี้ก็ต้องสู้ไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะบิน เริ่มแล้วเริ่มบีบเข้ามาแล้ว อืม จัดการลูกน้องไป โอ้แมวน้ำอีกตัวหนึ่ง อือหือขอบคุณมากที่ให้ฟาร์มเงิน บินไปแล้ว <laughs> ตีจนเมื่อยแล้วใช่ไหมล่ะ ไปที่เหลือก็ง่ายแล้ว ด่านนี้เก้าดาวนะฮะ เท่ากับดาบูเมื่อกี้เลย แต่คนละเรื่องกันเลยอะ ดาบูยากมาก โอเค unlock อ่ะ อย่างน้อย ก็ได้ตัวนี้มา ไว้ใช้งานอีกหนึ่งตัว Craze X ร่าง True Form เอ อ่ะ โอเคครับ คลิปนี้ไว้ประมาณนี้ก่อนนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ